สรุปหัวใจสำคัญพรบ.ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2534 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 8 พุทธศักราช 2553 ตอนที่ 9 หมวด 6 การรักษาราชการแทน การรักษาราชการแทนคือการที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งนั้น หรือมีแต่ไม่อยู่หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ต้องมีผู้ปฏิบัติราชการแทนเรียกว่า รักษาราชการแทน และผู้รักษาราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เสมือนผู้ดำรงตำแหน่งที่ตัวเองรักษาราชการแทนทุกประการ เมื่อมีผู้มาดำรงตำแหน่งแล้ว หรือผู้ดำรงตำแหน่งนั้นสามารถปฏิบัติราชการได้แล้วการรักษาราชการแทนเป็นอันสิ้นสุด ซึ่งผู้ที่จะมารักษาราชการแทนมาจากสองรูปแบบคือ 1. ไม่ต้องทำเป็นคำสั่งคือผู้รักษาราชการแทนที่กฎหมายได้กำหนดไว้แล้ว ถ้าไม่มีผู้ดำรงตำแหน่ง หรือมีแต่ไม่อยู่หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้รักษาราชการแทนตามที่กฎหมายกำหนดรักษาราชการแทนได้เลยไม่ต้องจัดทำคำสั่ง และผู้รักษาราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เสมือนผู้ดำรงตำแหน่งที่ตัวเองรักษาราชการแทนทุกประการ เมื่อมีผู้มาดำรงตำแหน่งแล้ว หรือผู้ดำรงตำแหน่งนั้นสามารถปฏิบัติราชการได้แล้วการรักษาราชการแทนเป็นอันสิ้นสุดเช่นในพรบนี้กำหนดว่า กรณีไม่มีอธิบดี หรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ ให้รองอธิบดีเป็นผู้รักษาราชการแทน ตรงนี้มีกฎหมายกำหนดไว้แล้ว รองอธิบดีรักษาราชการแทนได้เลยไม่ต้องทำคำสั่ง แต่ถ้านอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดต้องทำเป็นคำสั่งไว้ให้ชัดเจน ซึ่งจะเป็นการรักษาราชการแทนในรูปแบบที่2คือต้องทำเป็นคำสั่ง 2. ต้องทำเป็นคำสั่งคือการที่จะให้ใครรักษาการแทนตำแหน่งใดนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ในกฎหมายต้องมีคำสั่ง ให้รักษาราชการแทน จึงจะรักษาราชการแทนได้ โดยต้องอยู่ในหลักการและเงื่อนไขว่าผู้นั้นสามารถรักษาราชการแทนได้ เช่นในพรบนี้กำหนดว่าถ้ามีรองอธิบดีหลายคนให้ปลัดกระทรวงแต่งตั้งอธิบดีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน กรณีเช่นว่านี้ต้องทำเป็นคำสั่งแนวทางปฏิบัติคือถ้ามีรองอธิบดีหลายคนปลัดกระทรวงจะทำคำสั่งรักษาราชการแทนไว้เลยว่าถ้าไม่มีอธิบดี หรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ให้รองอธิบดีคนใดรักษาราชการแทน หรือในคำสั่งนั้นอาจมีรองอธิบดีหลายคนรักษาราชการแทน โดยการจัดลำดับการรักษาราชการแทนลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ไว้ในคำสั่งเลยก็ได้ถ้าไม่มีอธิบดี หรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ให้ผู้รักษาราชการแทนในลำดับที่ 1 รักษาราชการแทน แต่ถ้าผู้รักษาราชการแทนในลำดับที่ 1 ไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ให้ผู้รักษาราชการแทนในลำดับที่ 2 รักษาราชการแทนอธิบดี และผู้รักษาราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เสมือนผู้ดำรงตำแหน่งที่ตัวเองรักษาราชการแทนทุกประการ เมื่อมีผู้มาดำรงตำแหน่งแล้ว หรือผู้ดำรงตำแหน่งนั้นสามารถปฏิบัติราชการได้แล้วการรักษาราชการแทนเป็นอันสิ้นสุด และในกรณีนี้ ที่มีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนใหม่ ผู้ที่รักษาการแทนอยู่เดิมจะพ้นจากการรักษาราชการแทนโดยอัตโนมัติ ในพรบนี้กล่าวถึง3คำควรจำและแยกให้ได้ ดังนี้ 1. การรักษาราชการแทน คือไม่มีไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ต้องมีผู้รักษาราชการแทน 2. การปฏิบัติราชการแทน คือมีอยู่ปฏิบัติหน้าที่ได้แต่มอบบางเรื่องให้ตำแหน่งอื่นทำแทน 3. ปฏิบัติหน้าที่แทน คือกรณีไม่มีนายกรัฐมนตรีใช้คำว่า ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ในพรบนี้กำหนดการรักษาราชการแทนไว้ ดังนี้ 1. กรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีรองหลายคนให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้าไม่มีรองหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีคนในคนหนึ่งรักษาราชการแทน ที่ควรจำถ้ามีนายกรัฐมนตรี แต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้จะใช้คำว่า รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าไม่มีนายกรัฐมนตรีจะใช้คำว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี กรณีไม่มีนายกรัฐมนตรี เพราะนายกรัฐมนตรีตายขาดคุณสมบัติ ต้องคำพิพากษาให้จำคุกสภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือวุฒิสภามีมติให้ถอดถอนจากตำแหน่ง ให้ดำเนินการ ดังนี้ 1. ให้คณะรัฐมนตรีชุดเดิมอยู่ในตำแหน่ง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ 2. ให้คณะรัฐมนตรีชุดเดิมมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีถ้าไม่มีรองนายกหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี 3. ให้คณะรัฐมนตรีชุดเดิมอำนวยความสะดวกให้หัวหน้าส่วนราชการต่างๆดำเนินการใดๆเท่าที่จำเป็นเพื่อรับแนวทางการบริหารราชการแผ่นดินจากนายกรัฐมนตรีคนใหม่ 2. กรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงหลายคนให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทน ถ้าไม่มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทน ให้นำการรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปใช้กับการรักษาราชการแทนของรัฐมนตรีว่าการทบวงด้วยโดยอนุโลม 3. กรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรี หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีหลายคน ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมอบหมายให้ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทน ถ้าไม่มีผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรี หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแต่งตั้งข้าราชการคนใดคนหนึ่งในกระทรวงรักษาราชการแทน ให้นำการรักษาราชการแทนเลขานุการรัฐมนตรีมาบังคับใช้กับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการทบวงด้วยโดยอนุโลม 4. กรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้รองปลัดกระทรวงรักษาราชการแทน ถ้ามีรองปลัดกระทรวงหลายคนให้นายกรัฐมนตรีสำหรับสำนักนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแต่งตั้งรองปลัดกระทรวงคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทน ถ้าไม่มีรองปลัดหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้นายกรัฐมนตรีสำหรับสำนักนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวง ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีหรือเทียบเท่ารักษาราชการแทน กรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวง หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ปลัดกระทรวงจะแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวง ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่าเป็นผู้รักษาราชการแทนก็ได้ ให้นำการรักษาราชการแทนปลัดกระทรวง และรองปลัดกระทรวงมาใช้กับปลัดทบวง และรองปลัดทบวงด้วยโดยอนุโลม 5. กรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งอธิบดี หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้รองอธิบดีรักษาราชการแทน ถ้ามีรองอธิบดีหลายคนให้ปลัดกระทรวงแต่งตั้งรองคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทน ถ้าไม่มีรองอธิบดี หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ปลัดกระทรวงแต่งตั้งข้าราชการในกรม ซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่ารองอธิบดี หรือตำแหน่งหัวหน้ากองหรือเทียบเท่าขึ้นไปรักษาราชการแทน ถ้านายกรัฐมนตรีสำหรับสำนักนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเห็นสมควร เพื่อความเหมาะสมแก่การรับผิดชอบการปฏิบัติราชการในกรมนั้น จะแต่งตั้งข้าราชการคนในคนหนึ่ง ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่ารองอธิบดี หรือเทียบเท่ารักษาราชการแทนก็ได้ กรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองอธิบดี หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้อธิบดีจะแต่งตั้งข้าราชการในกรม ซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่ารองอธิบดี หรือข้าราชการตั้งแต่ตำแหน่งหัวหน้ากองหรือเทียบเท่าขึ้นไปรักษาราชการแทนก็ได้ ให้นำการรักษาราชการแทนอธิบดี และรองอธิบดีมาใช้กับการรักษาราชการแทนของตำแหน่งต่อไปนี้ ด้วยโดยอนุโลม 1. เลขาธิการ 2. รองเลขาธิการ 3. ผู้อำนวยการ 4. รองผู้อำนวยการ 5. ตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่น ซึ่งเทียบเท่าปลัดกระทรวงหรืออธิบดีในส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม เรื่องควรรู้สำนักนายกรัฐมนตรี มีฐานะเทียบเท่ากระทรวงมีผู้บังคับบัญชาคือนายกรัฐมนตรีการแต่งตั้งรักษาราชการแทน จึงเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีสำหรับกระทรวงผู้บังคับบัญชา คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอำนาจในการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทน จึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง 6. กรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งเลขานุการกรมหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ของสำนักงานเลขานุการกรมหรือกองหรือส่วนราชการที่มีฐานะเทียบเท่ากอง ให้อธิบดีแต่งตั้งข้าราชการในกรม ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้ากองหรือเทียบเท่ารักษาราชการแทน ให้นำการรักษาราชการแทนเลขานุการ กรมมาบังคับใช้กับหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรมด้วยโดยอนุโลม เงื่อนไขการรักษาราชการแทน 1. ให้ผู้รักษาราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งตนแทน 2. กรณีผู้รักษาราชการแทนมอบหมาย หรือมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแทนให้ผู้ปฏิบัติราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้มอบหมายหรือมอบอำนาจ 3. กรณีมีการแต่งตั้งตำแหน่งนั้นเป็นกรรมการหรือให้มีอำนาจหน้าที่ในเนื่องใดให้ผู้รักษาราชการแทน หรือผู้ปฏิบัติราชการแทนตามที่ผู้รักษาราชการแทนมอบหมาย หรือมอบอำนาจในตำแหน่งนั้นมีอำนาจหน้าที่เป็นกรรมการหรือมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ที่ตนรักษาราชการแทนหรือปฏิบัติราชการแทนแล้วแต่กรณี 4. การมีผู้รักษาการแทนในพรบนี้ ไม่กระทบสิทธิของผู้บังคับบัญชา ที่มีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการแทนตามกฎหมายอยู่แล้ว แต่ถ้ามีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนขึ้นใหม่ ผู้ที่รักษาราชการแทนอยู่เดิมพ้นจากตำแหน่งรักษาการทันที กล่าวคือแม้ในพรบนี้ จะกำหนดการรักษาราชการแทนไว้แล้ว แต่ผู้บังคับบัญชาของแต่ละหน่วยงานยังมีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งข้าราชการอื่นนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ในพรบนี้รักษาราชการแทนได้เมื่อมีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนดังกล่าวแล้ว ผู้รักษาราชการแทนอยู่เดิมตามพรบนี้พ้นจากกฎตำแหน่งรักษาราชการแทนทันทีนับแต่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเข้ารับหน้าที่ 5. การรักษาราชการแทนในพรบนี้ มิให้ใช้บังคับแก่ราชการในกระทรวงที่เกี่ยวกับทหาร เทคนิคในการจำลำดับการรักษาราชการแทนในหมวดนี้ คือการรักษาราชการแทนของการบริหารราชการส่วนกลางการแบ่งส่วนราชการ จะเป็นกำหนดลำดับตามสายบังคับบัญชา และการสั่งการจะสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับบนลงไปยังผู้บังคับบัญชาระดับล่างการรักษาราชการแทนก็จะเป็นลักษณะกรณีผู้บังคับบัญชาระดับบนไม่มีหรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้ผู้บังคับบัญชาระดับล่างรักษาราชการแทนตามลำดับ และจะเป็นการรักษาราชการแทนในส่วนราชการของตนเท่านั้น และเมื่อต้องมีการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนผู้บังคับบัญชาระดับบนจะเป็นผู้แต่งตั้งผู้บังคับบัญชาระดับล่างเป็นผู้รักษาราชการแทน ลำดับสายบังคับบัญชาส่วนกลางจากระดับสูงไประดับล่าง 1. คณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีแต่ละกระทรวง มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล และมีรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงรับผิดชอบงานตามกระทรวงของตน 2. สำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง 2.1 สำนักนายกรัฐมนตรีถือเป็นหน่วยงานส่วนราชการระดับกระทรวงมีโครงสร้างสายบังคับบัญชา เช่นเดียวกับกระทรวงอื่นๆ แต่ลักษณะเฉพาะคือเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี โดยตรงและเป็นที่รวมของหน่วยงานสำคัญหลายประเภท มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าสูงสุดของฝ่ายบริหาร และเป็นผู้บังคับบัญชา โดยตรงของสำนักนายกรัฐมนตรีรองลงมาคือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี 2.2 กระทรวงมีรัฐมนตรีว่าการเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกระทรวง รองลงมาคือปลัดกระทรวงซึ่งเป็นข้าราชการประจำสูงสุดของกระทรวง และภายในประกอบด้วยกรมหรือหน่วยงานเทียบเท่า 3. กรมมีอธิบดีเป็นหัวหน้าสูงสุดของกรมรองอธิบดี ผู้ตรวจราชการกรมผู้อำนวยการกองเป็นลำดับรองลงมา 4. กองหรือกอง สำนัก ศูนย์ตามแต่ละกรมจัดตั้ง มีผู้อำนวยการกองเป็นผู้บังคับบัญชา และแบ่งย่อยเป็นกลุ่มงาน ฝ่าย 5 ฝ่าย กลุ่มงาน หัวหน้าฝ่าย หรือหัวหน้ากลุ่มงาน เป็นผู้รับผิดชอบมีเจ้าหน้าที่ หรือข้าราชการระดับปฏิบัติเป็นผู้ปฏิบัติงานจริง สรุปคือ ฝ่ายหรือกลุ่มงานสังกัดกอง กองสังกัดกรม กรมสังกัดกระทรวงหรือสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรับนโยบายจากนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล และอำนาจการบริหารของนายกรัฐมนตรี โดยคณะรัฐมนตรี